สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อร่อยสุดซอยขอพามาชิมอาหารร้านต้มเลือดหมูหัวถนนปากเกร็ดครับเป็นร้านอาหารสไตล์บ้านๆครับที่แค่เดินผ่านจะได้กลิ่นหอมของน้ำซุปกระดูกหมูลอยมาเตะจมูกครับซึ่งเมนูเนี่ยเขาอาจจะไม่มีให้เลือกเยอะแยะมากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่บอกเลยว่าความอร่อยกินแล้วเนี่ยคนกินเนี่ยไม่เคยเบื่อกันเลยนะฮะ เรียกว่าเป็นร้านต้มเลือดหมูที่เครื่องแน่นใช้วัตถุดิบดีรสชาติอร่อยถูกปากแถมราคายังถูกใจอีกด้วยครับไม่เชื่อลองดูครับ
สมัยก่อนเตี่ยพายเรือขายก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ขึ้นมาอยู่ที่ร้านเนี่ยก็มาขายต้มเลือดหมู ประมาณน่าจะสี่ห้าสิบปีแล้วอะ ร้านอยู่ท่าน้ำซอยคานเรือ ตรงเข้ามาอยู่ขวามือ เออก็มีต้มเลือดหมู ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณมีโอกาสผ่านมาอยากให้ลองมาชิม
ขอขอบคุณผงปรุงรสรสหนึ่ง อร่อยถูกปากแบบนี้รับสติกเกอร์การันตีความอร่อยไปเลยครับอาเจ และหากคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะทานแล้วแล้วก็ตาม location และแผนที่นี้มาได้เลยนะครับและคราวหน้าอร่อยสุดซอยจะพาไปชิมร้านอาหารอร่อยร้านไหนติดตามกันได้ที่เพจกับข้าววันนี้ลาไปก่อนครับบาย ขอขอบคุณเครื่องปรุงอาหารรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง